สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด อาการน่าเป็นห่วง พลังประชารัฐ พรรคร่วม เกียร์ว่าง ปล่อยประยุทธ์ ติดหล่มโควิด แทบไม่เห็นสสพลังประชารัฐ ปกป้องพลเอกประยุทธ์ ประเด็นที่ถูกโจมตีในการแก้ปัญหาโควิด เพราะรู้ดีว่ากระแสสังคมเป็นอย่างไร ขืนทำอะไรขัดความรู้สึกสังคม ไม่แคล้ว แต้มทางการเมืองจะหล่นวูบดูแล้วอาการน่าเป็นห่วงสำหรับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในฐานะผอ.สบค.กับการบริหารสถานการณ์การระบาดโควิด -19 ที่ต้องเจอกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์และต่อต้านอย่างหนักโดยเฉพาะกับมาตรการควบคุมโควิด -19 ล่าสุดที่ออกมากลางดึกคืนวันที่ 26 มิถุนายนที่ผ่านมาเพื่อล็อกแคมป์คนงานก่อสร้างในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลเพื่อสกัดเชื้อกลายพันธุ์เดลต้าเป็นที่เข้าใจได้ว่าจุดประสงค์เพื่อจำกัดวงการแพร่ระบาดหากในความเป็นจริงการออกมาให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ก่อนมาตรการจะมีผลในทางปฏิบัติบรรดาแรงงานก็ชิงเก็บข้าวของย้ายออกจากแคมป์กลายเป็นผึ้งแตกรังไปทุกทิศทุกทางเรียบร้อยแล้วจนวิตกกันว่าเชื้อจะกระจายเป็นวงกว้างในไม่ช้าในทางกลับกันมาตรการที่เกี่ยวข้องกับร้านอาหารที่ห้ามนั่งทานในร้านดูจะส่งผลกระทบอย่างรุนแรงแบบที่ไม่ทันตั้งตัวและถูกวิจารณ์อย่างหนักคือท่าทีในการให้สัมภาษณ์ของพลเอกประยุทธ์ที่หยอดมุกชู2นิ้วเฮฮาสวนทางกับสถานการณ์ที่เข้าขั้นวิกฤตจนนำมาซึ่งแฮชแท็กร้อนบนโลกออนไลน์แฮชแท็กประยุทธ์ออกไปว่อนไปทั่วซึ่งไม่แปลกใจถ้าแฮชแท็กทำนองนี้จะติดเทรนด์ในช่วงที่ม็อบชุมนุมเคลื่อนไหวอย่างเข้มข้นแต่ครั้งนี้เกิดจากผลพ่วงการบริหารงานที่ดูจะไม่ถูกใจประชาชนนั่นเองจนอาจเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้ใครหลายคนหมดความอดทนสถานการณ์เช่นนี้สั่นคลอนความเชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์แบบที่อาจจะกู่ไม่กลับความนิยมสวนทางกับผู้ติดเชื้อที่ทำไฮนิวอย่างต่อเนื่องการยึดอำนาจรัฐมนตรีผ่านกฎหมาย 31 ฉบับมาไว้กับตัวบริหารในรูปแบบ Single Command ดูจะมีประสิทธิภาพต่างจากที่ควรจะเป็นรัฐมนตรีจากพรรคร่วมรัฐบาลที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมโควิดหลายคนถึงนาทีนี้คงโล่งใจเพราะไม่ต้องร่วมแชร์หรือแบกรับแรงกดดันเหมือนช่วงก่อนหน้านี้เพราะตอนนี้ทุกแรงเสียดทานพุ่งตรงไปที่พลเอกประยุทธ์เพียงคนเดียวในทางการเมืองเรียกว่าเข้าทางพรรคร่วมรัฐบาลก็คงจะไม่ผิดในจังหวะที่แต่ละพรรคมองข้ามช็อตเตรียมตัวนับถอยหลังสู้ศึกเลือกตั้งระหว่างนี้จึงต้องถนอมเนื้อตัวไม่ให้บอบช้ำรอเสียงระฆังดังเมื่อไร ก็ถึงคิวกระโดดขึ้นเวทีหาเสียงได้ทันที เช่นเดียวกับพลังประชารัฐที่แทบไม่เห็นสสของพรรคออกโรงปกป้องพลเอกประยุทธ์หรือช่วยชี้แจงใดๆในประเด็นที่ถูกโจมตีในการแก้ปัญหาโควิดสะท้อนชัดว่าพลังประชารัฐก็รู้ดีว่ากระแสสังคมที่มีต่อพลเอกประยุทธ์นั้นเป็นอย่างไรขืนยืนกรานทำอะไรที่ขัดความรู้สึกสังคมออกไปก็ไม่แคล้วที่แต้มทางการเมืองจะหล่นวูบตามไปด้วยการถอยห่างออกมาและยืนดูเฉยๆจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ไม่ต้องแปลกใจการที่พลเอกประยุทธ์ต้องตกอยู่ในสถานการณ์เช่นนี้เกิดจากความรู้สึกสะสมของสังคมในหลายสิ่งที่ทำมาก่อนหน้าซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าหลายเรื่องขัดกับอารมณ์ของคนทั่วไปโดยเฉพาะคำถามถึงการจัดหาวัคซีนจนทำให้พลเอกประยุทธ์ติดหล่มในเส้นทางวิบากของการแก้วิกฤตโควิดต่างจากอีกหลายคนที่เหมือนจะลอยตัวไม่ต้องถูกเพ่งเล็งหรือแบกรับความคาดหวังใดๆจากสังคมรวมถึงพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐและพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่ไม่ได้เป็นคนตำบลกระสุนตกเหมือนพลเอกประยุทธ์ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ